วันนี้เกดจะมาเผยความลับเบื้องหลังความสำเร็จของลูกเกดเมทินี ล็อกความปังไม่พังแน่นอน
โอช๊อปปิ้งสิคะ
แม่ว่าได้
ยูตะก็ว่าดีครับ
พี่อาร์ต คุณแม่คอยดูแลเสื้อผ้าให้ที่โอช๊อปปิ้ง อันนี้ก็แต่งตัวของแม่ที่ทำงานทุกวันที่นี่มีแม่นก พี่โก้ พี่โก้แม่การแม่ม้า พี่ม้าเล่นเกมอยู่ ถ่ายวิดีโอ อันนี้คือกิจวัตรประจำวันเวลาที่เรามาทำงานเราต้อง มาห้องนี้นะจ๊ะ เจอทุกคนแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วก็เข้าไปสวยๆ แม่เข้ารายการอะไรวันนี้
แม็กยีน
แม็กยีน ไปค่ะ แม่เสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยติดมงติดไมค์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในไปดู ว่าแม่เกดคุณลูกเกดเมทินี ทำงานอย่างไรนะคะ เข้าสตูค่ะไป ในสตูแสงน้อยนิดนึงนะมันจะมืดๆหน่อย
เกดคิดค้นมาให้ผู้หญิงทุกคน
เกดคิดค้นมาเพื่อผู้หญิงทุกคน
เกดคิดค้นมาเพื่อผู้หญิง
นี่คือทีมงานเป็นล้านนะคะ คุณแม่ค่ะ แม่มาค่ะ
ล็อกความปังไม่พังแน่นอน
เราก็แอบเก็บเบื้องหลังเขาไปเรื่อยๆ กว่าจะมาเป็นงานหนึ่งชิ้นนะคะ เมทินีซีเครท
ว้าว
แป้งแม่เกดใช้ดีมาก
A few moments later.
วันนี้เราทำงานกับ พี่แอน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดิจิตอลทีวีนะคะ
ตื่นเต้นเนาะ ใช
ติดตามได้ตามช่องวันสามสิบเอ็ด
่ ใช่
กับเทปของพี่ลูกเก
วันนี้ทำงานกับคุณแม่
ด เลิศมากเบอร์สตาร์
คุณแม่ทุกสถาบัน นี่ค่ะ
ค่ะ
แป้งของคุณเมทินีนะคะ นี่เลยค่ะ เมทินีซีเครทนะคะ
เลิศมาก
แม่มาแล้วค่ะ คุณแม่มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณเมทินีนะคะ เจ้าของแป้งนะคะ
มาแล้วค่ะ
แป้งอะไรไม่รู้ใช้ดีมา ก
The Face by metineesecret The Face by metineesecret เลิศมาก นี
ซื้อได้ที่ไหนบ้างคะแม่
่
ค่ะ ซื้อที่โอช๊อปปิ้งสิคะ
เลิศมาก
คุ้มสุด
คุ้มสุดมาก
เลิศมาก ๆเลยค่ะ เพราะว่ามีโปรจัดเต็มค่ะ
อื ม
ทำงาน เองแน่นอน
แน่นอนค่ะ
แป้งดีมากและทำมาให้สำหรับผู้หญิงไทยทุกเฉดสีเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเอ่อมีผิวขาวสองภาษีออกแนวเบจหรือว่าสีผิวสีน้ำผึ้งสีแทนเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้หมดเลยค่ะ
โอเคเลยและที่สำคัญไปกว่านั้นคือโปรโมชั่นเด็ดมาก คุณแม่ขาคุณแม่ทุกสถาบันฟังดีๆนะคะ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะคะหยุดก่อนค่ะ
ค่ะ
ไหมดีไหม
เลิศมาก รีบโทรสิคะรออะไรคะ
โอช๊อปปิ้งสิคะ
เสร็จงานแล้ว
Okay.
ลดมากแม่ ปัง ปังไหมคะ ปัง <laughs> คือวันนี้ทำงานกับพี่เกดสนุกมาก คือเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังมากอ่ะ แล้วไม่ได้ดังแค่ป๊อปแป๊บอะดังมาตลอดเวลา และอยู่มาตลอดในวงการบันเทิงไม่เคยไม่เห็นพี่เกดเลย เรารู้แล้วแหละว่าทำไมพี่เกดถึงอยู่ได้นานขนาดนี้ เพราะว่าพี่เกดน่ารักมาก เวลาทำงานคือ nice กับทุกๆคน แล้วก็ไม่เรื่องเยอะ ไม่เรื่องมาก คือทำทุกอย่างเพื่องานให้ออกมาดี พี่เกดทำได้หมดเลย ประทับใจมากเลยอะสำหรับการทำงานในวันนี้ที่โอช๊อปปิ้งต้องขอบคุณนะคะ โอกาสดีๆที่โอช๊อปปิ้งมอบให้แม่ ได้ทำงานกับคนเก่งๆ แบบพี่ลูกเกดเมทินี อย่าลืมนะคะ ติดตามโปรโมชั่นแป้งของพี่ลูกเกดนะจ๊ะ The Face by metineesecret แป้งพี่เกดใช้ดีมากจริงๆ
โอช๊อปปิ้งสิคะ
บ้านแล้วมีความเหนื่อยล้ากับการแมวเมียวนี่มีคนมาต้อนรับ เธอ มาหาข้าวกินแล้วเหรอ นี่คือแมวที่ชื่อว่าตุ๊กตุ่นที่ยูตะตั้งให้ มารอรับกลับบ้านทุกวัน คืออะไรขอข้าวกิน อยู่บ้านด้วยสภาพการจราจรอันแสนยังไม่โหดร้ายเท่าไหร่สวัสดีค่ะ I miss you I miss you I miss you คิดถึงแม่ไหม จุ๊บหน่อยดิ เจอลูกแล้ว ภารกิจหนึ่งวันจบลงค่ะ
มีคนให้กำลังใจพี่เกดเยอะมาก พี่ไก่
อะ
ให้กำลังใจพี่เกด เป็นแฟนคลับพี่เกดแล้วเนี่ย
อืม
ดูเดอะเฟซด้วยเนี่ย
ดูดู
กดกริ่งติ๊งติ๊งต้องขับจะใครติ๊กติ๊ก